พักผ่อนจ้าเนาะขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงทั้งแม่ทั้งลูก
อืม อืม
ลูกก็แข็งแรงแม่ก็แข็งแรง แต่แพ้แต่พ่อน่ะแทงโถมทุกวันเลยพ่อ
<laughs>
พ่อดื่มแบนทุกวัน
อืม วันเล็กหมดแล้วอืม
เออ พ่อชอบกินแบนทุกวันเลยอืม
แสงโสมแบรนด์หนึ่ง
ดีแล้วร่างกายดีขึ้นมาแล้วเอออ่าโชคดีนะคะ
โชคดีแม่โชคดี
แม่ก็ให้โชคดีลูกก็ให้โชคดี
คิดถึงแม่
เออขอให้โชคดีทุกคน
อืม
อ่าร่างกายแข็งแรงกินข้าวแซ่บๆภาษาอีสานว่ากินข้าวแซ่บๆ
<laughs> กินข้าวโอ้หิวหิวมาก
เออ
หิวมากไม่ไม่ได้ไม่ได้กินข้าวมาหนึ่งอาทิตย์แล้ว
ข้าวแข็งแรง
อืม
โอ้ไม่ได้กินข้าวก็กินนั่นอาหารเสริมเออกินอาหารเสริมก็กันจะได้ แข็งแรง
She say outer if you cannot eat food you must eat like the outer food
อืม
something like that.
กินอันนี้
<laughs> กินอันนี้
เออนั่นแหละกินอันนั้นไป
อืม
เออไม่รู้ว่าปีหน้าบอกถึงจะได้เจอกัน
Not sure for the next year we can meet again.
ปี หน้าจะได้เจอกัน
อืม I hope so. อืม
ภาษาลาวเขาบอกว่าคิดถึงซุมือ
คิดถึงทุกวัน
อืมคิด
Miss
คิดถึงทุกวันครับ
you every day.
เออ
คิดถึงแม่ทุกวัน
ภาษาภาษาอีสานบอกว่าคิดฮอด
คิดฮอด is mean miss you.
ลูก
อืม I miss you too.
นั่นแหละนั่นแหละคิดฮอดลูกทุกมือ
I miss you and I miss farmer land
ทุกมื อ อีสาน ว่า
อื
a lot.
มอ่าอยาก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 ทำทำ
อยากทำสวน
ทำสวน
เออจะได้ปีหน้ากลับมาได้กินกล้วยน้ำว้า
โอ้
ได้กินกล้วยเออ
มีกล้วยแล้ว
กล้วยน้ำว้า
มีกล้วยหรือยังออกลูกหรือยังกล้วยนะ
เออหรือยังมีกล้วยหรือยัง
กำลังออกแล้ว
Yeah.
อืม
กำลังออกลูกเลยกล้วย
อืม
Going get the banana.
อืม
Good.
มีปลาไหมถามแม่
อืมกำลังออกลูก
มีปลาไหม
อืม
ปลา มีปลาไหม
โอ้มีปลา
เออ
มีปลาไหม
มีปลาด้วย
อืม
มีมีปลาตัวเล็กเข้ามาอยู่
ปลาอะไร
ปลาปลาตัวเล็กเขาเรียกปลาซิว
ปลาซิว
ปลาซิวอ่า
เรียกหัวเลยปลาซิว
เซฟ
เออปลาซิวเนี่ยเขาจะเอามาทำเนาะทำปลาน้อย
อืม
ปลาจอม <laughs> มันเข้ามาอยู่ แต่ไม่ได้กินมันปล่อยเลี้ยงมันเฉยๆเลี้ยงกระบุญมันเฉยๆ
มีปลาอะไรอีก มีปลาขอไหมถามแม่ดิ มีปลาขอไหม
อืม
ถามแม่สิ
นี่ปลาขอก็มี
มีกับอืม
มีปลาเข็งไหม
มีปลาแข็งไหม
ปลาคอภาษาอีสานเรียกปลาคอภาษาภาษาภาคกลางเรียกปลาช่อน
ปลาช่อน
เพิ่นถา ปลาช่อนเนี่ย
โอ้
เออ
เพิ่นถามว่ามี
โอ้อร่อยเป็นดีดีดี
อะ
เออมันมีปลาช่อนเข้ามาอยู่
อืม
มีปลาเข็งไหมถามแม่สิปลาเข็ง
มีปลาแข็ง
ปลาเข็ง
ปลาเค็ง
แกง
แต่ไม่เยอะ
ปลาเข็งมีไม่เยอะ
ปลาช่อน เยอะ
ปลาขะแยง
รูปสร้างพร้อม อืมสร้างกำลังประกอบ เออ อืมอืมนี่อืมหินทรายเออโอ้ยเอานี่ออกแล้วตัวนี้อืมเอาต่างๆนี่เป็นมันเป็นตะหยานนั่นเป็นตะตก
ว่ายตก
นี่สร้างลุงโอลุงกบ
ใต้เขาคนนั่นเนี่ยไปย่านใต้หลาย
พี่อายแล้วมาเฮ็ดนี่
อยู่ไหนก็ใต้นอนอยู่เฮือนยังใต้
<laughs>
ผมก็ย่านดูกันย่านนี่แบบนั้นมันก็เลยเขาหางว่ามือละเจ็ดโตเขายังที่เงินล้านเขาบ่เห็นเขาใต้
อืม ผลสร้างแล้วนี่กองดินกองดินกองสายกำลังก่อสร้างอืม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 คุณพอมาดามแอม เสือสีน้ำเงินเฮ้ยสร้างสองคนแล้วมาเห็ดกำลังเริ่มปลูกอืมอืมซาป่าซาหนะข้างผลกระทมดินอยู่พี่น้องอืมกระต๊อบน้อยกระต๊อบน้อยพูนพอมาดามแอมบันอาหารให้ป้าแล้วพุ่นป้าบ่อนพูนอืมโอ้ยป้าตัวใหญ่เติบตัวเด้อเนี่ยอืมอืมฟังพุ่นไก่ทมดินเสียรีสอร์ทประสันเฮ็ดบังกะโลพอมาดามแอมบันอาหารให้ป้าแล้วอืมบ่อนป๊บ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 อยู่พุ่นหลายเติบอยู่นี่ล่ะเด้อเนื้อที่ที่เราเฮ็ด เอาของเปเราปลูกไว้ ผักชี